เนาะอันนี้คือเป็นรายการแรกที่มาสัมภาษณ์แล้วก็
ครับ
คุยเรื่องนี้ให้ฟังเนาะครับเนาะ
ครับรายการแรกรายการเดียวเด้อพี่น้องเว้าซื่อๆโลด
รายการแรกครับรายการแรกที่
ครับ
มาบอกให้ฟังว่า
แล้วที่เนี่ย
โอ้ยมึงเลี้ยงหนูก็บ่กินดอกสกปรกพอได้กินเทื่อนึงบ่กินหนูป่าเลย <laughs> ไม่รู้ว่าหนูป่ากินอะไรมาบ้าง
<laughs> ครับ อืม
ไม่รู้ว่าหนูป่าเอามาจากไหนเอามาจากท่อ
ครับ
เอามาจากป่าจริงหรือเอามาจากไหนเฮาบ่รู้ทุกวันนี้เฮากินเนื้อสัตว์ทุกอย่างก็ ประกอบด้วยอาหารเกือบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหมูก็เลี้ยงโดยหัวอาหารไก่ก็เลี้ยงหนูโดยหัวอาหาร แม้แต่วัวควายก็เลี้ยงโดยหัวอาหารที่อยู่ในวงบ่อเป็นสัตว์ควบคุมมันว่าได้ไปติดเชื้ออยู่ไสได้ครับอยู่ในบ่อใครบ่อมัน
ครับ
นะครับผมก็เลยบอกว่า ไม่รู้เดี๋ยวผมเลี้ยงหนูผมว่าผมเลี้ยงหนูได้สะอาด อะไรก็ตามที่เราเลี้ยงกันหลายๆก็จะเริ่มตัดราคากันลงแต่ผมว่าเป็นสันผมจะดันราคาขึ้นทำไมถึงดันครับเพราะว่า คนที่เลี้ยงหนูรุ่นหลังเขาจะได้ ลืมตาอาปากเราก็พัฒนาคุณภาพสินค้าของเรา
อ่าครับ
ไม่ต้องเลี้ยงเพื่อที่จะตอบสนองผู้บริโภคและเราต้องมองกลุ่มตลาดเป้าหมายคือกลุ่มที่มีเงินและซื้อคันเราจะขายตามคนนำบ้านส่วนใหญ่บ่ค่อยซื้อหรอกครับเขาหากินเองได้ที่เราขายในคนในหมู่บ้าน100หรือ300-500ชีวิตกลับกลายเป็นคนหลักล้านออฟฟิศ
เขาหากินเอง ออฟฟิศนี่
บ้านนอก
บ้านนอกแต่วิวได้การเลยนะ อยากมานอนเบิดมือนะผมเบิ่งเอาเบิ่งเอาโลด
ออฟฟิศบ้านนอก เคยใฝ่ฝัน
อ่า
ว่าอยากมีสระว่ายน้ำของตัวเอง
โอ้ก็เลยได้นี่
มีสระว่ายน้ำส่วนตัวนี่ 200 เมตรครับ
เป็นได 200 เมตรวายลงไปพี่น้อง <laughs> โอ้ยกได้
นี่ <laughs> นี่ครับอันนี้เนาะ
ครับครับ
โล8
เนี่ยเห็นบ่โล 8นะครับ
นี่ โล8อันนี้โล6
นะครับ
เนี่ยครับนี่เราจะเสียยังเข้าใจว่ามันใหญ่บ่ใหญ่
ก็ แมนก็สิว่าอัน ก็สิว่าบ่เห็นหนู
อันนี้คือเป็นเผือกตาแดงนี่สวยมาก
มันเป็นเพราะอะไร
คือจริงๆถ้าโดยการพูดนะครับเนี่ยมันมี3สี
เบิ่งเอารถ อันนี้สวยมากพี่
แม่นี่สวยมากสีนี่ผมชอบสีนี่สวยมาก
ผมชอบเหมือนกันเลย
เนี่ยสีนี่สวยมาก
เอ อ
เอากินมึงกินกลัวกินเดียวกันนะครับ
อันนี้เทคนิคใหม่
เทคนิคกับบ่ไม่หรอกครับหลายๆคนก็รู้
บ่สำหรับช่องผมนะ
อ๋อโอเคครับผมก็คือ
ครับผม <laughs> คือแบบ การให้อาหารกินแรงๆคือการปรับสภาพให้หนู
อยู่ร่วมกันได้
อยู่ร่วมกันได้ครับผม
ใช่ครับนี่คือนี่ครับก็คือนี่ใช้ตารางนิ้วคูณนิ้วซื้อ Global House 300 กว่าบาทมาใส่เนี่ย
อ่า ครับ
บ่อแบบนี้มันจะโล่งมันจะไม่มีกลิ่นสำหรับเหมาะสำหรับบ่อหนูขุน
มา
มันจะไม่มีกลิ่นมันจะโล่งก็คืออย่างที่บอกครับถ้าเรา
ใช่
ลงมือทำนะครับสม่ำเสมอทุกอย่างก็สำเร็จ
ครับ ครับ
แม่นไหมครับแต่ว่าก่อนที่ลงมือทำเราต้องศึกษานิดนึงเนาะไปเบิ่งนิดนึง
ครับ อ่าครับผมครับ
เราก็ไปเบิ่งว่าใจเจ้าของเนี่ยจริงๆทุกอย่างอยู่ที่ใจถ้าใจเราไปแล้วทุกอย่างมันก็สำเร็จเองทำทุกอย่างสม่ำเสมอเนาะแล้วการเลี้ยงหนูก็คือ
ครับ ใช่ครับ
เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนสำเร็จอะครับผมว่าดีที่สุด
อ่า ครับ ครับพี่
แม่นครับเพราะว่าเขาเรียนผิดไปหมดแล้วเราไปเรียนแค่ถูกอะครับไม่ต้องไปเรียนผิดเลย
ใช่ครับ สวัสดีครับ ช่องซ้ายเผือก Channel นะครับผม พี่น้องว่าบรรยากาศดีป่ะครับ บอกตรงๆนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับผม วันนี้มาเยี่ยมชม ฟาร์มที่ไม่ใช่อื่นไกลนะครับ ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมินะครับ สวัสดีครับอ้ายสวัสดีครับโอ้ยตื่นเต้นมากเลยครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> เชิญนั่งครับเชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งครับเชิญนั่ง
อ๋อเชิญนั่งเนาะ
เชิญนั่งครับเชิญนั่ง
ครับผม
ครับผม
โอเคครับ
ไปจากไหนมาจากไหนเนาะครับ
โอ้ยให้จับคิงหน่อยเหรอโอ้ยอยากมาดนแล้วพี่น้องอยากมาดนแล้วอีหลี
<laughs> ครับผม
ช่องผมขอมีโอกาสได้พ่อน่ะ
โอเคครับโอเคครับผม
ว่าซั่นซะ ครับผม
ก็ขอบคุณครับที่มาเยี่ยมชมกันครับผม
บอกซื่อๆหลงกับอันนั้น อีหลีให้
<laughs>
GPS นี่คือมาถูกแต่ว่าไอ
ครับ
ช่องทางมันมาหลายหลายช่องทางนะครับ ก็เลยแบบแวะไปหันไปนี่ก็สิฮอดพุ่นนะ
อืม
ค่ำพี่น้องเอ้ย
เออไปจากไหนมาจากไหนครับเนี่ย
คือผมเบิ่งคลิปพี่โดนแล้ว
ครับผม
นะครับ อยากมาขอความรู้เว้าซื่อๆซะอยากขอความรู้แบบ
ครับผม
อยากรู้ว่าบ่ฮู้ว่าช่องผู้ใดถามก็ช่างแต่ว่าขอช่องผมครับ
อืม
เป็นช่องแรก
เออ
ให้ถามในอยเถอะครับผม
ครับผม
เป็นจังใดมาจังใดครับ
อืม
เว้าซื่อๆเถอะ
ครับ
จังมาเป็นหนูพุกใหญ่ชัยภูมิเนี่ย
คือพอทรงจริงจังแต่ครับ
เอาคนซีเรียสเนาะอยากฮู้อยากได้ความรู้อีหลีเอาซื่อๆ
เออครับบ่ต้องเสียแล้วครับก็ ถามว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดบ่ครับก็คือ สิว่าจั่งใดนะครับมันก็เกิดขึ้นจากเบื่องานประจำครับ
เบื่องานประจำ
แต่ก่อนก็เป็นพนักงานมืออาชีพ
อยู่ไส
อยู่กรุงเทพครับอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพก็แถว
แถวใด
ประเวศกิ่งแก้วอะครับ
อืม
อยู่แถวนั้นครับผมอยู่บริษัทแพนดอร่าบริษัท
ครับ
เครื่องประดับส่งออกก็ไปเฮ็ดตั้งแต่พนักงานประจำตัวเล็กๆครับ จนเป็นผู้จัดการครับผม
ครับ
ก็คิดว่าตอนนั้นก็คิดว่า อยู่กรุงเทพมันเป็นอะไรที่เราต้องการ
อยู่แล้ว
คือโดยที่แบบว่าการปลูกฝังของเราเนาะ
ครับ
ก็คือปลูกฝังว่า ลูกต้องเรียนหนังสือเก่งๆแล้วไปเป็นเจ้าคนนายคน
อืม
ปลูกฝังเราจั่งซี้ต้องเป็นครูต้องเป็นหมอเป็นตำรวจทุกอย่างปลูกฝังมาจั่งซี้แต่สมัยเด็ก ทุกคนคนชนบททุกคนเนาะส่วนใหญ่ก็เรียนไปก็
ครับ
ไปเป็นลูกจ้างไปหางานทำแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งมันอิ่มตัวเดะครับ
ครับ ไปอยู่จักปี
20 ปีครับ
ป๊าด20 ปีพี่น้อง
20ปี
บอกตรงๆ
20 ปีตั้งแต่
ลืมบ้านบ่นี่
เออก็คือบ่ได้คิดว่ามาอยู่บ้านแหละครับบ่ได้คิดเลยว่าสิมาอยู่บ้านก็สิตั้งรกรากหนึ่งก็ซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อหยังเรียบ
อยู่พุ่นเลย
แม่นอยู่เรียบร้อยแล้ว
เย็นนี่ขายถิ่มบ่
เดี๋ยวนี้ก็ปล่อยยึดแล้วครับ
ปล่อยยึดแล้วบ้านนี้เอ้า20 ปีแล้ว
ครับ
เป็นจั่งใด
ก็คือไปอยู่พุ่นก็20 ปีเนาะก็อย่างที่บอกครับตั้งแต่เป็นพนักงานประจำจนเป็นผู้จัดการแต่ว่าความรู้สึกเราเนาะ ยังไงก็ต้องมาบ้านเกิด ยังไงก็ต้องมาอยู่บ้านบัดนี้พอมาอยู่บ้านบ่พอสิมาอยู่ซื่อมันเป็นไปบ่ได้เดะครับมาอยู่มันบ่เกิดรายได้
เข้าใจครับ บ่ ต้องบอกว่า คนที่คิดจั่งซี้ปกติน่ะเขาสิบ่กล้าออกนอกกรอบ
เออ ครับผม
เนี่ยล่ะผมอยากรู้ว่า
อืมๆ
คิดจั่งใดคืออยากออกนอกกรอบ
คือ มันด้วยไฟบีบบังคับหรือว่าหยังก็ตามคือเราคิดฮอดบ้านเนาะอยากมาอยู่บ้านคืออ้าวลูกก็อยู่นี่เนาะ
ครับ
หยังก็อยู่นี่แต่เราอะ โดนโดนจั่งได้หาลูกเทื่อหนึ่ง
อืม
สิลางานก็ลำบาก แม่นบ่ครับ
มันเริ่มบีบ
แม่นมันเริ่มรู้สึกว่าคือ ด้วยวัยประมาณสัก30 ปีขึ้นไปคนเริ่มคิดเรื่องอยู่บ้านแล้วครับบอกเลยครับ
อ่า
คิดไปคิดมาเอ๊ในที่สุดคนเราเฮ็ดงานอยู่ไสก็ที่สุดก็ต้องมาอยู่บ้าน
ครับ
แม่นบ่ครับมาอยู่บ้านเรานี่ล่ะ
มาอยู่บ้านแม่นครับ
เออล่ะก็เลยคิดมาเริ่มต้นมาอยู่บ้านเฮ็ดอิหยัง
มันน่าจุด
เริ่มเข้าเรื่องแล้ว
เข้าเรื่องแล้ว
เริ่มเข้าเรื่อง
นี่ล่ะ
เอมาอยู่บ้านแล้วเฮ็ดหยังจั่งเกิดรายได้
อ่า
เออจากรายได้เกือบแสนตอนนั้นครับประมาณ80,000 70,000กว่าบาทเกือบ80,000อะตีเป็น80,000กว่าบาทช่วงนั้นมาอยู่บ้านแล้วบ่ได้รายได้จักบาท
เครียดบ่
โอ้ครับไปบ่เป็นครับ
ไปบ่เป็นนะแบบ ในสมองนี่คิดจั่งใดอยู่ตอนนั้น
ในสมองก็คือ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิรอดเนาะ
ครับแม่น
แม่นเฮ็ดจั่งใดจั่งสิรอดเพราะว่าเราอยากเฮ็ดงานประจำเคยมีรายได้แล้วบ่มีรายได้
อืม
ก็ศึกษาครับหาอาชีพเสริมหลายๆอย่างเฮ็ดหยังหลายๆอย่างธุรกิจออนไลน์เฮ็ดไปทุกอย่าง
ทุกอย่าง
แต่ก็คือ ช่วงแรก มันรู้สึกว่าเงินในกระเป๋ายังเยอะเว้ย
ยังเยอะ
ยังเยอะ
ยังใจใหญ่อยู่
ก็ไปเฮ็ดนั่นใส่ยังเฮ็ดไปเรื่อยเปื่อย
ตอนนั้นเฮ็ดบ่คิดแม่นบ่แต่ว่าแค่อยากได้เงิน
บ่คิดครับ ครับเฮ็ดหยังก็ได้เงินแต่ว่าก็ลงทุนไปเรื่อยเปื่อย
ครับ
ตามที่มีเงินมาเนาะเพราะว่าเราทำงานมาหลายปีก็มันก็มีเงินบุญเก่าเนี่ยเนาะ
อืม อ่า
บุญเก่ามาอยู่บ้าน ครับเราก็ เฮ็ดเรื่อยเปื่อยครับเฮ็ดเรื่อยเปื่อยเฮ็ดเรื่อยเปื่อยเงินสุดท้ายเหลือประมาณ600,000
ครับ
บาทสุดท้าย
600,000
600,000สุดท้ายครับ
เริ่มคิดแล้วแม่นบ่
เริ่มคิดจากเงินหลักล้านมาอยู่600,000เฮ้ย เราสิไปจั่งใดต่อ
อืม
ก็เลยคิดอาชีพที่อยู่เอ๊ะเราจะอยู่กรุงเทพอยู่จั่งใดเพราะแต่ก่อนลาออกนี่บ่ได้มาอยู่บ้านเลยเดะครับ
ครับ
หาอาชีพก่อนเพื่อได้เงินก้อนใหญ่ก่อน
อ๋อ
ครับแล้วก็เป็นมันบ่ได้เป็นไปเพราะว่าอย่างที่บอกเราก็คือไม่มีความตั้งใจทำอะไรจริงจัง
ครับ
พอสักพักเริ่มเซนสายคิดได้ก็เลยกลับมาอยู่บ้านก็เลยไปศึกษาตอนแรกเลี้ยงปูครับนี
เลี้ยงปูค่รับ
ไม่ใช่หนู
เลี้ยงปูครับ <laughs> เลี้ยงปูแล้วมาเลี้ยงหนูพุกได้จั่งใด
บ่แม่นบ่แม่นหนูครับเลี้ยงปูแต่ว่าอันนี้ที่คุยก็คือ
เป็นจั่งใด
มันเป็นความสามารถแต่ละคนเนาะผมบ่มีความสามารถคนที่เลี้ยงปูสำเร็จก็มีเยอะ
มีเยอะครับ
คนไม่สำเร็จก็มีเยอะ
แต่ว่ามันแล้วแต่จริตเรา
แล้วแต่จริตเรา
แมนครับ
บ่แม่นว่าที่ไปบอกว่าเอ้ยปั๊บไอ้คนเลี้ยงปูก็ดีบ่แม่นครับเลี้ยงปูก็ดี
คนรวยก็มี
ทุกอาชีพดีหมด
เหมือนอาจารย์เฉลิมชัย
เออ
ทุกอาชีพไม่มีไส้แห้งพี่น้อง
แม่นอ้อเยี่ยมครับ
อีหลี
ทุกอาชีพดีเบิด แต่ว่าผมบ่ถูกจริตกับมันเพราะว่า
แม่นครับ แม่นครับ
ตอนแรกผมก็ลงทุนก็คิดว่าโอ้ไปคำนวณโอ้ยลงเลี้ยงปูเท่านั้นได้เงินเท่านั้นนี่เนาะ
อืม
จัดชุดใหญ่ไปเลยครับ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ลงพอไม่พันไป60,000ไฟกระพริบคือ ไม่เจ็บก็จบ อย่างนั้นครับจัดเลยครับชุดใหญ่
สุดท้ายสุดท้ายยัง
หมดประมาณเกือบแสนสุดท้ายเลี้ยงมาปีนึงไม่ได้สักบาท
ไม่ได้สักบาท
ไม่ได้สักบาท
บ่ได้สักบาทพี่น้อง
<laughs>
แล้วตอนนั้นจะเครียดมากแม่นบ่
ไม่ได้เครียดครับเพราะว่า
ไม่ได้เครียด
ทำไมถึงเครียดเพราะผมทำหนูสำรองผมลงปูไว้1 อาทิตย์ผมมาจัดหนูต่อเลยเพราะคิดว่าเอ๊ะในการเลี้ยงปูเนี่ยมันให้อาหารมันละครั้งมันไม่ได้เฮ็ดหยังครับผมมันว่างมากๆเลยพอตอนแรกปูมันพึ่งมาลงเนาะ
อ๋อ ครับอืม
แต่จริงๆบ่ได้ว่างนะครับเก็บปูตายออกแต่ละมือ <laughs> ทุกมือทุกมือ
เฮาเลี้ยงเฮาคือคล้ายๆว่ามันบ่ถูกจริตเฮาแล้วเฮาก็เริ่มว่า
เออเออ
มันบ่ใช่
ครับ
แม่นบ่พี่
ก็จริงๆผมคือไม่จบก็เจ็บลงทุนเต็มที่แล้วก็เฮ็ดกับเต็มที่แต่ว่ารู้สึกมันไม่ใช่กับเราก็คือ อย่าไปฝืนอย่าไปฝืนอย่าไปฝืน
ไม่ใช่ก็อย่าไปฝืน บอกเพิ่นว่าบอกพี่น้องนะครับ
อืม ครับ
ถ้าเราลงทุนอะไรแล้ว
อืม
ถ้าคิดว่าไม่ใช่สำหรับเรารีบถอยครับแล้วหาอาชีพอื่น
แม่นครับ แม่นครับ
ถ้าดันทุลังไปมีแต่เจ็บ
แม่นครับแม่นครับมันบ่แม่นกับเราครับมันกับแม่นกับเราเพราะว่าการเลี้ยงสัตว์ในน้ำเนี่ยมันต้องใช้ การดูแลที่เยอะมากครับทั้งโรคทั้งตายมันเยอะมากเพราะเยอะเอา คือผมเป็นคนเข้าใจบอกผมเป็นคนขี้คร้าน
ขี้คร้านบ่
<laughs> บอกตรงๆ
<laughs> ผมวางซะละ
ผมคนขี้คร้านครับบ่ค่อยแบบไปเฮ็ดอิหยังบ่ไปใส่ใจอิหยังขนาดนั้นไม่ใช่คนละเอียด
อืม ครับ
ไม่ใช่คนละเอียดก็เลย เริ่มเลี้ยงหนูดูเบิ่ง
เบิ่ง
เริ่มเลี้ยงหนูครั้งแรกเนาะอันนี้คือเป็นรายการแรกที่มาสัมภาษณ์แล้วก็
ครับ
คุยเรื่องนี้ให้ฟังเนาะครับเนาะ
ครับรายการแรกรายการเดียวเด้อพี่น้องเว้าซื่อๆโลด
รายการแรกครับ รายการแรกที่
ครับ
มาบอกให้ฟังว่า
แล้วที่เนี่ยเข้าใจว่าหนูเนี่ยเอามาจาก ท้องทุ่งนาหรือว่าเอามาจากทางไหนเริ่มแรกเลย
ซื้อครับ ซื้อครับ
อ่า
ซื้อบ่ คือจริงๆผมเลี้ยงหนูตอนนี้บ่ได้เลี้ยงโดนนะครับ
อ่า
ปีนี้เป็นปีที่สอง
อ่า
ครบปีสาม2 ปีเต็มเดือนวันที่3เดือนตุลาที่จะถึงนี้ยังไม่ถึงนะครับ2 ปีเนี่ย
2 ปีได้เงินเท่าใดพี่น้องเว้าซื่อๆโลด
ครับ อย่าบอกเรื่องเงินซะมันสิเป็นดราม่าหลาย
อย่าเว้าเรื่องเงิน ดราม่าเนาะ
เออเว้าเรื่อง
2 ปีประสบความสำเร็จดีกว่า
ครับผม แม่นครับประสบความสำเร็จเรื่องคือถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง
ครับผม แม่นครับ ครับผม
ก็คือ ก่อนที่จะ2 ปีเนาะก่อนเริ่มต้นที่มาเลี้ยงหนูเนาะเราก็เริ่มต้นจากการซื้อ
ครับ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง